มันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งในมังงะเทวดาหน้าโฉดเล่มที่หนึ่งในเช้าวันหนึ่งที่ป้ายรถเมล์มีกลุ่มนักเรียนสามคนของโรงเรียนฮาคุอุนกำลังนั่งรอรถอยู่พวกเขาคุยกันเรื่องที่คุโรดะโดนยึดเก้าอี้ขาใหญ่จากเด็กม สี่ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาวันแรกระหว่างนั้นก็มีป้าคนหนึ่งเดินมาแต่พอเดินมาถึงป้ายรถเมล์แกก็กลับวิ่งหนีอย่างไวพวกเด็กเลวแห่งฮาคุอุนได้แต่งงว่าป้าคนนั้นเป็นอะไรพิลึกคนจริงๆมองมาที่พวกเขาแล้วก็วิ่งหนีเฉยเลยทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำพวกเขาคุยกันต่อได้ยินข่าวลือมาว่าหมอนั่นน่ะหน้าเหมือนปีศาจคิ้วก็ไม่มีสักเส้นแถมน่าจะติดยาอีกด้วยนะเจ้าคุโรดะน่ะเกือบโดนหมอนั่นเชือดแล้วพอคุยไปคุยมาพวกนั้นก็เริ่มคิดว่าเรื่องนี้มันเวอร์เกินไปหน่อยน่าจะไม่เป็นความจริงซะมากกว่าละมั้งจู่ๆก็มีหนุ่มแว่นมาขอให้พวกเขาขยับแบ่งที่นั่งให้หน่อยแต่พวกเขาบอกให้ไปนั่งแถวหน้าสิเก้าอี้ว่างตรงนั้นตั้งเยอะไม่แหกตาดูหรือไงหนุ่มแว่นไม่ยอมไปยืนการจะนั่งข้างหลังให้ได้พวกเด็กเลวโมโหเส้นเลือดปูดคิดว่าหนุ่มแว่นตั้งใจจะเข้ามากวนตีนหนึ่งในนั้นเลยบอกให้มองดูรอบๆก่อนสิบรรยากาศมันดูแปลกๆนะทุกคนยืนนิ่งเป็นหุ่นเลยเก้าอี้ด้านหน้าก็มีคนนั่งแค่คนเดียวพวกเขาเลยลุกไปดูว่าคนที่นั่งอยู่เป็นใครพอเห็นหน้าคนที่นั่งอยู่ก็พากันตกใจขี้แทบพุ่งเพราะนั่นคือคิตาโน่พวกเด็กเลวก็เลยชี้หน้าหาเรื่องเขาคิตาโน่ได้แต่งงว่าพวกนี้มันเป็นอะไรคือใครกันเนี่ยจู่ๆก็เข้ามาหาเรื่องทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยด้วยซ้ำในตอนนั้นเองรถบัสก็มาถึงพอดีคิตาโน่ลุกขึ้นเดินดุ่มๆเข้าไปทันทีพวกเด็กเลวเกิดอาการหลอนเพราะพวกเขามีกันถึงสามคนแต่คิตาโน่ยังเดินดุ่มๆมาแบบไม่กลัวเลยสุดท้ายพวกเด็กเลวก็วิ่งหนีไปฟ้องแม่จ๋าทันทีจริงๆแล้วคิตาโน่แค่จะเดินไปขึ้นรถแค่นั้นเองหลังจากนั้นพวกเด็กเลวก็ไปเตรียมอาวุธกันครบมือเพื่อจะบุกไปจัดการกับคิตาโน่เพราะถ้าเกิดหนีกลับไปโรงเรียนแล้วโคจิมะรู้เรื่องนี้รู้ว่าพวกเขาทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนฮาคุอุนเสื่อมเสียมีหวังได้เจ็บตัวกันแน่ๆถึงแม้คิตาโน่จะดูน่ากลัวแต่ว่าโดนลุมสามคนพร้อมกับอาวุธครบมือยังไงก็น่าจะชนะได้พอเดินเข้าไปในโรงเรียนเฮคิคูดันไปเจอกับทาเคฮิสะซะก่อนทาเคฮิสะเห็นพวกเด็กเลวก็รู้ทันทีว่าร่างกายของพวกนี้มันต้องการความเจ็บปวดอย่างแน่นอนพวกนั้นถามหาคิตาโน่แต่ก็โดนกำปั้นของทาเคฮิสะเป็นคำตอบแทนทาเคฮิสะพูดว่าถ้าคิดจะมาหาเรื่องคุณคิตาโน่แล้วก็ต้องเจอกับฉันทาเคฮิสะยูจิซะก่อนพวกเด็กเลวได้ยินชื่อของเขาก็ถึงกับเยี่ยวเล็ดเพราะชื่อเสียงของทาเคฮิสะโด่งดังเรื่องการต่อยตีมาตั้งแต่สมัยม.ต้นในระหว่างที่พวกนั้นกำลังหวาดกลัวทาเคฮิสะก็เดินเข้าไปพร้อมที่จะลุยต่อทันทีแต่เขาก็โดนลอบกัดจากด้านหลังจนทำให้ล้มลงพวกนั้นพากันแตกตื่นเพราะดันไปฟาดเข้าที่หัวของทาเคฮิสะจนล้มลงสลบไปก็เลยพากันวิ่งหนีเพราะกลัวความผิดคุโรดะกับลูกน้องที่แอบดูอยู่ตลอดก็โผล่ออกมาเพราะเห็นว่าพวกนั้นหนีกันไปหมดแล้วลูกน้องของเขาบอกให้ตามไปจัดการพวกนั้นแต่คุโรดะก็บอกว่านี่พวกแกฟังนะจำตอนที่เราสามคนโดนทาเคฮิสะเล่นงานจนหมอบกันได้ไหมนั่นแสดงว่าพวกเราสามคนน่ะสู้ไอ้หมอนี่คนเดียวไม่ได้แต่พวกนั้นน่ะสามารถล้มทาเคฮิสะได้แสดงว่าเราก็สู้พวกนั้นไม่ได้นะสิเข้าใจบอ คุโรดะตัดสินใจจะไปฟ้องคิตาโน่ลูกน้องของเขาก็เลยถามว่าถ้าคุณคิตาโน่รู้ว่าพวกเราแอบดูอยู่ตลอดแต่ดันไม่ออกไปช่วยเขาจะไม่โกรธพวกเราหรอครับคุโรดะบอกว่าจะโกหกคิตาโน่ว่าพวกเราพยายามจะตามมาช่วยแล้วแต่ว่ามาไม่ทันพวกนั้นหนีไปก่อนแต่ยังไม่ทันได้ไปไหนคิตาโน่ก็เดินมาพอดีพวกเขาก็ตกใจขี้แทบพุ่งเพราะกลัวว่าคิตาโน่จะได้ยินเรื่องที่คุยกันเมื่อกี้คิตาโน่เห็นทาเคฮิสะนอนหมอบอยู่ก็เลยคิดว่าเขาทำร้ายตัวเองอีกแล้วเลยวิ่งปรี่เข้ามาพร้อมกับตะโกนเสียงดังพวกคุโรดะนึกว่าคิตาโน่กำลังโกรธที่พวกเขาไม่ช่วยทาเคฮิสะเลยพากันวิ่งหนีเพราะขืนอยู่ต่อไปคงโดนฆ่าแน่ๆคิตาโน่เข้าไปดูอาการของทาเคฮิสะอย่างเป็นห่วงพร้อมกับบอกว่าจะไม่ปล่อยให้นายอยู่คนเดียวอีกแล้วตอนนี้พวกเด็กเลวที่เล่นงานทาเคฮิสะก็พากันยืนอยู่หน้าโรงเรียนเฮคิคูพวกเขาคุยกันว่าไอ้หน้าปีศาจนั่นน่าจะเป็นหัวโจกของที่นี่แล้วแถมยังมีทาเคฮิสะเป็นลูกน้องอีกด้วยแต่ยังโชคดีที่พวกคุโรดะเป็นแค่พวกปลาซิวปลาสร้อยพูดยังไม่ทันขาดคำคุโรดะกับลูกน้องก็วิ่งมาทางนี้พอดีพวกเด็กเลวตั้งท่าพร้อมสู้และประกาศว่ามาจากโรงเรียนฮาคุอุนถ้ากล้าลองดีก็เข้ามาได้เลยคุโรดะไม่สนสี่สนแปดอะไรทั้งนั้นพุ่งเข้าไปต่อยพวกนั้นทันทีจะเป็นใครมาจากไหนหรือมีดุ้นมีไม้อะไรมาด้วยเขาก็ไม่กลัวทั้งนั้นเพราะตอนนี้มีคิตาโน่เป็นลูกพี่แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วและพวกคุโรดะก็เอาชนะจนได้ตัดภาพมาที่คิตาโน่กำลังนั่งสอนทาเคฮิสะเพราะคิดว่าทาเคฮิสะคือพวกที่ชอบทำร้ายตัวเองชีวิตคนเรามีทั้งช่วงที่ดีและร้ายกันทั้งนั้นถ้าผ่านช่วงเวลาที่ร้ายๆไปทุกอย่างจะดีขึ้นเองนายจำเอาไว้นะอย่าท้อล่ะทาเคฮิสะก็ได้แต่งงว่าคิตาโน่พูดถึงเรื่องอะไร และในเช้าวันถัดมาณป้อมตำรวจแห่งหนึ่งในเมืองเฮคิคูนายตำรวจชื่อทางุจิผู้ดูแลป้อมนี้หยิบปืนขึ้นมายิงเป้าโชว์ลูกน้องทางุจิโม้ว่าเขาเป็นถึงมือปราบจอมฉมังและเขายิงได้แบบไม่พลาดเป้าเลยแม้แต่นิดเดียวในตอนนั้นเองคิตาโน่ก็เดินเข้ามาที่ป้อมตำรวจเพื่อที่เอากระเป๋าตังค์ที่เก็บได้มาฝากคืนให้เจ้าของแต่พวกตำรวจเห็นหน้าของเขาก็พากันตกใจโดยเฉพาะทางุจิที่หลอนหนักคิดไปเองว่านี่อะไรกันเนี่ยเราถูกหมายหัวจากยากุซ่าแล้วเหรอหรือว่าความเก่งกาจของเราจะไปถึงหูพวกนั้นแล้วจนต้องส่งนักฆ่าระดับพระกาฬมาฆ่าเราหน้าตาแบบนี้มันยอมแลกชีวิตเพื่อให้ภารกิจสำเร็จแน่ๆที่มันถืออยู่ในมือเป็นกระเป๋าตังค์ก็จริงแต่น่าจะซ่อนปืนขนาดเล็กที่สั่งทำเป็นพิเศษเอาไว้แน่ๆปืนของเราก็ดันวางไว้บนโต๊ะตรงนู้นแถมยังลืมใส่กระสุนเอาไว้ซะด้วยคิตาโน่ได้แต่ยืนงงว่าคุณตำรวจเป็นอะไรทำไมไม่รับกระเป๋าตังค์ไปสักทีแต่แล้วตำรวจก็หยิบไม้กระบองมาฟาดมือคิตาโน่จนทำให้กระเป๋าตังค์ปลิวกระเด็นออกไปข้างนอกเท่านั้นยังไม่พอตำรวจรีบไปหยิบปืนและกระหน่ำยิงคิตาโน่จนหมดแม็กแต่ยังโชคดีที่คิตาโน่หนีออกมาได้โดยที่ไม่โดนยิงเลยคิตาโน่ยังงงไม่หายกับเรื่องที่ตำรวจทำเมื่อกี้ทุกวันนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆสินะแล้วเขาก็ก้มเก็บกระเป๋าตังค์ขึ้นมาดูเขารู้สึกโล่งใจที่กระเป๋าตังค์ยังปลอดภัยดีกระเป๋าใบนั้นเป็นของโคจิมะทาเกชิหัวโจกของโรงเรียนฮาคุอุนและเป็นเพราะกระเป๋าใบนี้แหละถึงได้เกิดศึกครั้งใหญ่ของสองโรงเรียนเฮคิคูปะทะฮาคุอุนใครอยากรู้เรื่องราวศึกครั้งนี้ดูอนิเมะพากย์ไทย อี พี สองในช่องได้เลยนะครับสำหรับคลิปเก็บตกเทวดาหน้าโฉดก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆของเล่มที่หนึ่งดูในอนิเมะพากย์ไทยในช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะคิดคอนเทนต์อื่นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้มาลงอีกนะครับพอได้หายคิดถึงกันส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบาย